สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เอาลูกปลาหมอสีนะครับ Kamfa F2 ไปลงกระชังเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วน้ำท่วมปลาหายหมดเลย และนี่ก็จะเป็นชุดใหม่ที่ผมจะเอาไปก็ วันนี้ผมตั้งใจจะเอาไป3บ่อเลยนะบ่อ1บ่อ2บ่อ3ผมตักเสร็จ2บ่อแล้วเหลือบ่อ3บ่อ3นี่จะเป็นไหมไทยทั้งบ่อนะครับ บ่อ3น่าจะเยอะสุดแต่ตัวจะเล็กกว่าตัวอื่นเลย ก็คิดว่าบ่อ3เนี่ยผมจะเอาไปใส่กระชังเก่าเนาะกระชัง2เมตรคูณ3เมตรเพราะตัวเขายังเล็กอยู่นะครับ ส่วน2บ่อนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่หน่อยเป็นปลาฟอร์มที่ผมมาขึ้นฟอร์มแล้วมันไม่ค่อยขึ้นนะครับเราก็เอาไปเลี้ยงทิ้งไว้ ในฟาร์มเหมือนเดิมแล้วกัน นี่มีเหมือนปลาทับทิมเลย มีปลาลอกด้วย เนี่ยครับมีบางตัวที่เขาไม่ค่อยขึ้นมากินเขาก็จะตัวเล็กนะครับ เนี่ย ไปปล่อยกระชังน่าจะโตไวกว่านะครับ กระบะนี้เยอะหน่อยเดี๋ยวค่อยไปคัดอีกทีนะครับเดี๋ยวจะรีบแพ็คใส่ถุงก่อนเดี๋ยวเขาจะน็อกตายเพราะว่าปลาค่อนข้างแน่น ก็จะมีทั้ง F2 แล้วก็มีทั้งสายแท้ด้วยนะ ผมว่าจะเอาสายแท้ไปปล่อยด้วยเนี่ย ไว้ได้ไซส์ค่อยเอาขึ้นมาทีเดียวเลย แดงดีจังเลย เดี๋ยวอาจจะคัดตัวเมียทิ้งไว้สักตัว2ตัวนะครับ ถ้าเจอตัวสวยนะ โอเคเดี๋ยวผมแพ็คใส่ถุงก่อน จะได้ล้างบ่อ3ต่อนะครับ ปลามาถึงแล้วนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะ ฝนยังไม่ลงเลยแต่ก็มีเขาอยู่ ลมแรง กระชังเล็กลอยแฮะ หมุน น้องยังไม่ได้ยึดให้เลย โอ้ ติดริมน้ำเลย ไม้แอ่น ต้องแก้ไขหน่อยไหมเนี่ยมันจะกระโดดออกไหมไม่รู้ อ่ะลมเย็นดีจังเลยวะ
นับไหมไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอกเฮียนับมาแล้วนับจำนวนถุงก็พอเฮียใส่มาถุงละ20เช็คว่ามีตัวตายไหมก็พอ
ตัวอย่างคล้ายปลานิลนะ ถ้าไม่มีไอ้สีดำๆนี่ชัดเลย
<laughs> ขี้เหร่เนาะเหมือนปลานิลเลยอะชุดนี้ ชุดที่แล้วมุกจะเยอะกว่าใช่ไหม เหมือนปลานิลเลยชุดนี้
ปลาที่เฮียบอกครับไอ้ปลา
ไหมไทยอยู่ถุงไหนนี่แหละเอามาอยู่
ปลาเคลือบปลาเคลือบ
เอามาอยู่นะเอามาหมดบ่อเลย ไม่ได้นับอะมันเยอะเกิน
ตัวน้อยใช่ไหม
ตัวมันน้อยด้วย
เราจะดูยังไง
ระวังมันกระโดดลงน้ำนะน้ำมันปิ่มมันกระโดดลงบ่อไปเลยนะน่ะ ดูเพศน่ะเหรอ
ไม่ที่เฮียจะเอาไปนะครับ
หรือดูอะไร ไหมไทยอ่ะ
ครับ
ดูหัวขึ้นอย่างเดียวพอ
อ๋อ
<laughs> มันเหมือนกันหมดอ่ะ ถ้าตัวไหนหัวขึ้นก็ตักแยกออก
หัวสีใช่ไหม ตัวนี้ตัวใหญ่
อันนั้นตัวใหญ่เอาสายแท้มาลงเอ้า ตอนตักอยู่บ่อตัวมันสีขาวหมดเลยพอมานี่มันมีมุกมีอะไรเว้ย สีออกมุกออกเฉย
ตัวไหนตัวนี้นะ
ตัวใหญ่ตอนอยู่บ่อตอนตักขึ้นมาตัวสีขาวซีดหมดเลยไม่เห็นอะไรเลย จะมีตัวโอ้มีตัวเมียคลาสสิกมาอยู่มั้งเนี่ยน่าจะใช่
ปลานิลครับเฮีย
เหมือนปลานิลเลย
ไม่มีลายเลย นี่ชัดเลยเนี่ย
<laughs> มานี่มันออกเหลืองเว้ย
แต่มีหัวเริ่มมีหัว
เหลืองเคลือบเคลือบ นั่นน่ะ สีออกหน่อยตอนอยู่บ่อดูไม่ได้เลย
อืม
คอยดูลงที่นี่คอยดูความเปลี่ยนแปลงนะสีจะออกแบบไหน40ตัวใช่ไหม
ไม่ได้นับเหมือนกันเฮียบอกไม่ให้นับผมไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ ถุงละ 20อันนี้ถุงละ20โอเคลงก่อนเลยโอ้ยตัวนี้สีดีจังเลย
สีสดสวยเลย
เพศอะไรนอ ขอดูไม่ได้เหรอดิ้นยังเลย ท่อใหญ่นะ อาจจะตัวเมียเดี๋ยวทำไซส์ก่อนเลี้ยงทำไซส์ไปก่อน เอาลงบ่อเลยครับ ไม่ได้ดึงกระชังเข้ามา น้ำยังขึ้นอยู่ใช่ไหมไป
ขึ้นแต่ลดลงไปหน่อยแล้ว
อ๋อลงหน่อยนึงแล้ว
ลงเยอะอยู่ครับ
หวังว่าชุดนี้คงจะไม่จมน้ำอีกใช่ไหม ไป พื้นที่กว้าง โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่พอลงปุ๊บสีแดงเลยอ่ะ เอ้าทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
<laughs> พอลงปุ๊บมันเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแดงออกมาเลย
มันเปลี่ยนเองเหรอ
ก็เมื่อกี้เนี่ยพอลงปุ๊บมันว่ายไปปุ๊บสีมันเริ่มเปลี่ยนเนี่ยจะถ่ายใกล้ๆให้ดู ไม่ได้เป็นสีขาวซีดแล้วอ่ะ เอ้ามุดหนีไปเลยทีนี้ พอลงน้ำก็ปรับตัวสีนะครับสีออกส้มๆออกขึ้นมาเลย นี่ตัวเล็ก อันนี้ลงบ่อใหญ่
ออกมาใช่ไหม
อัดออกมาอัดออกมาไม่อัดตายเด้อ
อยู่ได้นานครับเนี่ย
ก็เป็นวันนะ แต่ว่าถ้าแน่นก็ น้อยลงอ่ะถ้าปลาแน่น ถุงนี้เหมือนจะมุกดีหน่อยนะ
สีสวย
สีสวยด้วย ปลาลอก
ลอกคราบเหรอ
มันลอกสี โอ้ตัวนี้มุกดีค้ำหัวด้วย
ไม่อยากฉีก
ทำไมมันแดงจังเลย
อยู่บ้านเฮียแดงขนาดนี้นะ
<laughs> มันจะเป็นบางตัวนะมันไม่แดงทุกตัว ปลาลอกอยู่ธรรมชาติมันจะแดงไหมคอยดูนะ ถ้าลอกสวยมันจะออกแดงๆใช่ใช่
แดงเขียวมันอันนี้
ถ้าไม่แดงก็คงปลาทับทิมอ่ะ <laughs> คล้ายๆกันนะ
คือออกแนวด่างก็ได้ครับปลาด่าง
<laughs>
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ลองดูน่าจะมีอีกหรือเปล่า น่าจะมีอีกนะ รู้สึกว่าปลาเคลือบจะมีแค่4ถุง อันนี้เคลือบ อันนี้เคลือบ นี่ไง อ๋อเฮียลืมบอกวิธีแกะ อันนี้แกะแบบนี้ไปแล้วไม่เป็นไร
เจ็บไม่เป็นด้วย
วิธีแกะดึงปลายตัวเนี้ย ดึงปึ๊ดขึ้นมายางจะหลุดเลย
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้
<laughs>
โง่ตายตายไหมเนี่ย
ตายเหรอ โอ้ย อ่อนเปี้ย ตัวมันเล็กกว่าเขาอะเนาะ ถุงนั้นมั้งที่ว่ามี34ตัว เพราะว่ามันมีตัวเล็กลงเยอะ
ไม่น่าถึงนะครับ
ไม่ถึงใช่ไหม แสดงว่าถุงนี้20ต้องเหลือถุง34ตัวอีกถุงหนึ่ง
ไปแล้วหรือเปล่า
ยัง น่าจะยังนะ แหมตัวนี้มัน ปล่อยปลานิลนะเนี่ย คอยดูจะได้กำฟ้ากลับไปไหม <laughs> กำฟ้าค่อนข้างทำยากจริงๆนะครับ มันหาตัวสวยค่อนข้างยากเลย เป็นไงบ้าง เมื่อกี้พวก ซึมซึมหงายๆ เป็นไงไม่รู้ อ้าว ไอตัวลอกเมื่อกี้ทำท่าไม่ดีพอลงไปว่ายจิ๋วเลย เฮ้ยนี่ มีตัวข้างนอกกระชังอยู่เนี่ย <laughs> เอาว่ายล่อเพื่อน อ้าวแดดออกแรงอีกทีนี้ ถุงนี้ดูเยอะไหมถ้าเยอะก็น่าจะเป็น34
น่าจะเยอะครับ
ถุงนี้34ตัว ที่เราปล่อยส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ประมาณนี้เนาะครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่
เดือนเดียวมาอีกเท่าหนึ่งเลย
นี่ก็ลอกเลยดูเป็นสี
น่าจะทำตัวสีจืดเฉยๆมั้งน่าจะไม่ลอก หมดละ ถุงนั้นล่ะ ไซส์ใหญ่อีกถุงรวมเป็นกี่ถุงนะ1 2 3 4 5
สี่ห้า มันสูงหก
6 1 2 3 4 5 6 7ถุง7
เจ็ด
2 14 140ตัวกับอีก14ตัว154ตัว
<laughs>
ได้กลับคืนเท่าไหร่4ตัว150ใช้ไม่ได้ <laughs> มันต้องได้บ้างเหรอวะ ครั้งที่แล้วปล่อยยังไม่คิดว่าจะได้เห็นไหม ยังมีตัวหัวโหนกตั้งหลายตัว อ่ะปลาลอกอีกตัวเนี่ย คอกไหนไม่รู้มีเชื้อลอกเนี่ย
ตอนมาไม่ลอกหรอ
ไม่ตอนเล็กๆมันจะไม่ลอก มันมาลอกชุดเนี้ยมันลอกตอนปล่อยบ่ออยู่ที่บ้านนี่แหละ ไม่มีรอยหัวเนาะ น่าจะได้
เดี๋ยวก็ลอย
เดี๋ยวก็ลอย
ลอยเล่นครับเล่นน้ำ
ปลาหมอนี่แหละ เป็นปลาหมอที่ไอ้มุกแบบเมื่อกี้เงาเงาอ่ะแต่ว่ามันเคลือบทั้งตัวมันติดกัน เขาเรียกว่าปลาเคลือบ ตระกูลเดียวกันปลาหมอเลย
ไม่สีมันไม่นี่เลยเนี่ย
มันไม่มีสีมันมีแต่มุก
ใช่ไม่ เห็นมีด่างๆดำๆแบบไอ้พวกนั้นเลย
ไม่มีหรอก กี่ตัววะเนี่ย แบบนี้เกิน100ไหมไม่เกินแล้วเนาะ
น่าจะเกินเลย
เคลือบทั้งนั้นเลยนะครับไหมไทยทั้งชุดเลย ผมไม่ได้เอาไหมไทยขึ้นฟอร์มนะ พอตัวไหนเป็นมุกเคลือบผมก็คัดลงบ่อหมดเลย อ้าวตัวนี้หลุดมายังไงนี่ เอาไปลงแยกบ่อนู้นเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ไหมไทยถ้ามันเป็นเคลือบสีฟ้าๆหมดเลยอ่ะอ้ายไม่ถึง <laughs> โยนตกน้ำนี้ไม่ถึงกระชัง
อยากได้ตัวใหญ่ก็ไม่บอก ปล่อยก่อนนะเฮีย
อันนี้ครบหมดยังอ๋อยังเหลืออีกถุงเหรอ
เหลือ2 ถุง
เหลืออีก2ถุงอ่ะปล่อยก่อนเยอะไป
กลัวมันวิ่งมา
มาคอยดูผลงานไหมไทยกันนะครับ เป็น F2 ไหมไทยนะไม่ใช่ flower ผมเลือกพ่อมุกแม่มุกผสมกันนะครับ หวังจะให้ลูกออกมามุกสวยๆที่ไหนได้เคลือบเกลี้ยงเลย บางข้อเคลือบ 30% แต่ก็มีบางข้อก็ประมาณ 10% อันนี้ก็รวมกัน2ข้อนะครับ ทีนี้ไหมไทยมันรายละเอียดตัวเราไม่ได้ดูยากอะไรเนาะเราเน้นหัวอย่างเดียวเพราะมันเคลือบเหมือนกันหมด ถ้าตัวไหนหัวขึ้นก็ค่อย รับตัวกลับไป เนี่ยว่ามันติดไอ้ คันดินอะเนาะ
ใช่มันติดคันดิน
มันติดคันดินตรงนี้รอน้ำลงค่อยดันออกไป
ดึงไปตรงกลาง
น้ำลงค่อยดันออกไป
ไปเหมือนตัวเนี้ยเนี่ย เป็น
อันนั้นมันปล่อยลอยติดร่องพอดี
เข้าร่องมัน
น็อกน้ำเหรอ หมายถึงว่าน็อกน้ำฝนน่ะเหรอ
เนี่ยเราน้ำเลยนะ
น้ำอันนี้ ไม่รู้นะแต่ครั้งที่แล้วมันก็ไม่มีน็อกสักตัวใช่ไหม
ไม่มีกัดกันตาย
อันนี้เฮียก็ไม่รู้ใหม่เหมือนกัน ไม่รู้จะมีโอกาสน็อกน้ำแบบนี้ไหมนะ อันนี้หลุดมาอีกตัว ทรงไอปลาธรรมดานี่ ต้องเดินไปลงใกล้ๆมั้งนี่ เมื่อกี้โยนไม่ถึงกระชัง <laughs> มันโต้ลมมันโต้ลม เนี่ยถึงชัวร์ ปึ๋ม สีคนละสีกันกับอยู่ที่บ่อที่บ้านนะครับบ่อที่บ้านจะทำตัวซีดกันหมดทุกตัวเลย พอมาอยู่นี่สีมันกลับดีเฉย อยากเห็นปลาไอปลาลอกอ่ะพอมาอยู่แบบนี้แล้วมันจะแดงไหม อาหารที่เราให้จะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ปลาดุกธรรมดานะไม่ได้เร่งสีเร่งอะไร ถ้าสีที่เขาดีขึ้นมาก็คงเป็นสีของตัวปลาเองโดยธรรมชาตินะครับ บ่อนี้จริงๆเราก็หวังหาตัวเมียแหละเนาะเก็บไว้หาตัวเมียไว้ ใช้งานในอนาคต อันนี้กี่ถุงแล้ว
ตามแล้วครับ
อันนี้ถุงที่3
ใช่
อันนี้ถุงที่4น่าจะครบแล้ว ยังไม่เจอตัวตายเนาะ
ยัง
ดีแล้ว โอ้แล้วไอ้พวกมาฝอยพวกนี้มันจะ กินอะไรอ่ะมันกินอาหารปลาดุกได้ไหมเนี่ย
มันก็เกล็มๆพอได้อยู่
น่าจะพอได้เนาะ ถ้ามันไม่โดนกินกันเองอะเด
มันกินกันเองด้วยใช่ไหมเนี่ย
ปลาเคลือบสำหรับรายละเอียดตัวมันจะคล้ายๆกันหมดนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือเคลือบทั้งหัว อย่างเช่นตัวนี้ ถ้าเคลือบขึ้นทั้งหัว เวลามีโหนกเปอร์เซ็นต์น่าจะดีหน่อยนะครับส่วนใหญ่มันจะเว้นตรงกลางสังเกตนะกลางหัวจะไม่เคลือบ เนี่ยฮะกลางหัวจะไม่เคลือบเลย เราก็ต้องหาตัวที่มันสามารถเคลือบได้ทั้งโหนก อย่างเช่นตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่ เคลือบทั้งตัว ทั้งหัวนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าโตมาแล้วเคลือบมันจะแตกออกไหมถ้ามีหัวนะ มันจะมองออกเลยเนี่ยตัวเนี้ยเคลือบหมดเลยหมดตัวเลยเนี่ย ทั้งหัวทั้งตัวเคลือบหน้าเคลือบอะไรเกลี้ยงหมด นี่ตัวที่สองเนี่ยนี่คือเคลือบทั้งตัวทั้งหัวนะครับ แต่สังเกตถ้าเราจะเห็นไหมไทยส่วนใหญ่เวลาพอมีโหนกแล้วอ่ะตรงกลางมันจะไม่เคลือบ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยตรงกลางจะไม่เคลือบตรงหัว ต้องมาลุ้นอีกทีว่าตัวไหนจะสามารถเคลือบได้ทั้งโหนก นี่ตัวนี้เคลือบทั้งโหนกแน่ๆ จะเป็นตัวเมียซะล่ะหน้าแหลมเลย นี่ตัวนี้อีกตัว โอ้ถุงนี้ไซส์ใหญ่แฮะ
ไม่ปล่อยขนาดนี้ต้องปล่อยสองบ่อแล้ว
ใช่ไหม
ต้องปล่อยบ่อนี้บ่อ
ซื้อกระชังใหญ่มาเพิ่มนะ ไม่พอมันเริ่มโตผมก็ค่อยเอาขึ้นมาแล้วแยกไซส์กันนะ เพราะกัดกันไอตัวใหญ่มากๆมันกัดตัวเล็ก
มันใช้ได้ไซส์ขนาดนี้กำลังพอดีเลย
เดี๋ยวซื้อกระชังมาเพิ่ม เอาไซส์ใหญ่อย่างเดียวเลยไซส์เล็กคงไม่ซื้อแล้วแหละดูแล้วมันแตกต่างกันมากเลย
โอ้ปลามันเยอะ
ไอที่ปลามันเยอะนี่ไม่ใช่เรื่องดีนี่หมายถึงว่า เราได้เกรด A ไม่กี่ตัว <laughs> ที่เหลือเอามาปล่อยคลองเนี่ยก็คือปลาไม่ได้คุณภาพเนี่ย ถ้าปลาสวยๆจะไม่ได้มาปล่อยอย่างนี้หรอก แต่ไหมไทยนี่ผมขอไม่นับแล้วกันนะเพราะไหมไทยผมไม่ได้เอาขึ้นฟอร์มไม่ได้หาปลาเลย มันมีตัวช็อตด้วยนะแบบไหมไทยช็อตสวยๆเลยอ่ะผมก็ไม่ได้คัดขึ้นฟอร์มด้วยก็ออกมาทิ้งนี่เหมือนกัน ไม่รู้จะอยู่ไหม ไปแล้วกระบะสุดท้ายของชุดนี้ ฝากคอยติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆ จากที่ลงชุดที่แล้วผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับปลาโตไวปลาสีดีแล้วก็มุกค่อนข้างเด่นเพราะว่าโดนแสงแดด มีคอมเมนต์หลายท่านบอกแล้วบอกว่ามีผลจริงๆกับเรื่องแสงแดดนะครับ เพราะว่าทางของปลามังกรปลาโลเขาก็ใช้เหมือนกัน เหลือเหรอ
นี่ของอะไร
อันนี้ของปลาธรรมดาครับไม่ใช่แมกนา คลิปนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับลงไว้แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน รอดูน้ำลงด้วยว่าจะมีผลกับกระชังแบบไหนนะครับว่าตอนนี้เล่นแบบลอยแล้ว ไม่เอาแบบปักหมุดแล้ว ปักหมุดนี้น้ำมาทำอะไรไม่ได้เลยไปอย่างเดียว โอ้ย โยนหวานไม่ถึงอีก ลองล่อตัวเก่าดูด้วยนะครับไม่รู้จะมีหลงเหลืออยู่ไหม แต่เห็นน้องว่าเมื่อวานลองหวานดูแทบไม่ขึ้นแล้วครับมันน่าจะกระจายไปตาม ร่องไปละ ก็คือไปเรื่อยไปนู่นแล้วแหละดูทรง ตอนช่วงวันแรกที่หลุดยังหวานแล้วยังขึ้นมากินกันเยอะอยู่เลย
อะไรปักอยู่
อ้าวลงใหม่ก็ยังกินโอเค พวกใหม่ก็ขึ้นมากินแล้ว
อันแรกไม่เท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมข้างกระชังอ่ะ
เออ <laughs> โหตัวยังใหญ่เลยอยู่ข้างกระชัง
เนี่ย
มันก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้นะ
มันมีน้อย ไม่ค่อยขึ้นมา
แต่น้อยไม่ค่อยขึ้นวันแรกเห็นขึ้นเต็มเลย
ส่วนมากมัน ไปล่ากินปลา
<laughs>
ล่ากินปลาเยอะ
ไล่กินกุ้งในคลองกินปลาในคลอง
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่นะบ่อในบ่อเนี่ย
อ๋อยังมีอยู่ครับยังพอมีลงเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยไปตัวยังใหญ่เลยว่ะ ก็ยังอยู่แถวนี้อยู่นะ แต่ก็ส่วนน้อยแล้วแหละ เนี่ย
อืม
ตัวใหญ่เลยตัวนั้นอ๋อไอ้ทูโทนใช่ไหมสองสีใช่ไหมเมื่อกี้นี้ไปมองเห็นไหม
น่าจะใช่
ใช่เนาะ แดงเหลืองเมื่อกี้นี้เจอแล้วตัวหนึ่ง
ติดอยู่ข้างนอก
<laughs> แต่อยู่ข้างนอกทำอะไรมันไม่ได้ ใช่แหละเมื่อกี้อะทูโทนมองเห็นอยู่ นั่นไง นั่นน่ะสองสีจริงๆด้วยโอ้ตัวใหญ่ว่ะ4 นิ้วได้ไหม
ยัง3 นิ้ว
3 กว่าเนาะอันนี้ไม่ใช่นิ้ววัดกันแบบประกวดนะนิ้วคนเนี่ยครับประมาณ3 นิ้วนิดๆนะครับ เอาวัดแบบง่ายๆเราก่อน เฮ้ยแดงเหลืองยังอยู่ แต่เจอตัวเดียววันนั้นมันมีกี่ตัวหลายตัวอยู่นะในกระชัง
อยู่แถวนี้อะไรเงี้ยไม่ไปไหนหรอก บางทีก็อยู่ข้างกระชังฟากนู้น
ถ้ามันอยู่แถวนี้ก็ดีโอ้แต่มันก็เอาคืนไม่ได้ไม่รู้จะเอามันยังไง
สูบเลยครับยาก
โอ้โหสูบคลองเนี่ยนะจะให้สูบคลองดู <laughs> อันนี้ด้านเดียวนะครับผมคลองผมอ้อมไปด้านนู้นหมดเลยนะ <laughs> ยาวไปนู่นเลยนะ
วันเดียวก็ได้ครึ่งวัน
สูบนี่งานใหญ่เลย
นี่ต้องสูบนะสูบไอ้นั่น
เห็นมันแถวนี้ก็ยังโอเคอยู่เอ้ายังพอได้เห็นมันว่าเป็นยังไง ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับลงเรียบร้อยแล้ว พอเห็นปลาเก่าบ้างนิดหน่อย ก็น่าจะประมาณ10กว่าตัวเนาะที่อยู่แถวนี้ได้อยู่นะที่เห็นอยู่ประมาณ10กว่าตัวได้อยู่นะครับนั่นน่ะ มันก็อยู่เลาะๆกระชังนี่แหละเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นโอ้นี่อยู่เป็นฝูง นี่อยู่เป็นฝูงอยู่ เลาะๆอยู่แถวนี้กันนี่แหละนั่นไงแดงเหลืองนู่นอุ้ยมีโหนกด้วยนี่หว่าไป มีหัวด้วยแดงเหลือง
นี่ก็มีหนก
ตัวไหน อ๋อมีตัวมีโหนกอยู่ตรงนี้อีก เออใช่ ก็ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ